รายการเจาะใจร่วมกับบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ขอเชิญคุณร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทอล์กโชว์แห่งแรงบันดาลใจครั้งสำคัญ ที่จะปลุกทุกพลังของคนรุ่นใหม่ ให้ลุกขึ้นก้าวเดินตามรอยเท้าพ่อ ในงาน Follow the Father เราจะทำแบบในหลวง พบกับ 4 แขกรับเชิญคนสำคัญ ไชย ไชยวรรณ businessman ผู้จุดประกายความสำเร็จ กอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่แรปเปอร์ชื่อดัง เปอร์ สุวิกรม อมรนันท์นักแสดงและพิธีกรสุดแนว เบสท์ อรพิมพ์ เจ้าของฉายา นักพูดล่าความกตัญญู พร้อมสุดยอดพิธีกร สัญญาคุณากร งานนี้ชมฟรีเพียง 150 ที่นั่ง เพียงคุณเป็นนักศึกษา และเข้าร่วมกิจกรรมตามเงื่อนไขการรับบัตรร่วมงาน ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ งานนี้บอกได้คำเดียว ห้ามพลาด